สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อนี้แอดพาพ่อพี่น้องมาอยู่ที่วัดปู่ธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองนะครับเมื่อนี้เฮากลับมา ตามคำเรียกร้องนะครับ เอฟ ซี เรียกร้องมาหลายสำหรับเลขปู่เข่าบนล่างนี่ครับอันนี้ที่ถือไว้นี่ก็คืองวดที่ผ่านมานะครับเด้อออกบนล่างนะครับซุ่มเขาเบิ่งใกล้ๆครับ ปฏิว่าอยู่ซื่อๆว่าเบ้า โมกงมิเก้ขึ้นมารถจักเลขออกตัวใดพันว่าเลขถือปฏิว่านี่ครับ หลักฐานยืนยันนี่คือชุดเต็มนะครับชุดตัดแห้งเข่าครับ ชุดตัดนี่เน้นไปที่นี่เลยสามห้ากับศูนย์ห้าเลย ครับแต่ว่าชุดเต็มนี่คือนี่ สาเหตุที่ เอฟ ซี สนใจกันหลายในส่วนตัวเลขของพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองนี่ก็คือมันเข้าตัวเน้นเลยครับ งวดนี้เป็นงวดที่สิบห้า
ครับ
เข้าสิบสี่งวดติดงวดนี้คืองวดที่สิบห้าคือเพิ่นไปหาอยู่บ้าน แล้วผมก็ให้คำมั่นสัญญาไว้ว่าคันเลขงวดนี้เข้าเนาะผมสิพา เอฟ ซี ทุกท่านมาเฮ็ดห้องน้ำให้เพื่อนเนื่องจากว่าห้องน้ำทั้งวัดนี่ใส่ได้อยู่ห้องเดียว
ครับผม
อืมห้องเดียวเท่านั้นเดี๋ยวผมสิพาไปชมบรรยากาศสิพาไปเบิ่งว่าห้องน้ำเพิ่นเพิ่นอยู่จังไดกุฏิเพิ่นอยู่แบบใดนะครับซึ่งมีพระมีเณรน่ะร่วมแล้วเจ็ดรูปครับอยู่นี่แต่ว่าบัดนี้เพิ่นมีห้องน้ำห้องเดียว นี่ล่ะก็เลยสิพาพ่อพี่น้องมาเอาบุญใหญ่
ครับ ครับผม
เอาบุญใหญ่น้ำกันเนาะ
ครับครับผม
สุกูสุคนล่ะเบิดทุกทีมงานที่กำลังไทยทำอยู่นี่ก็ซอยกันอิฐกุละก้อนก็ยังดีเฮ้ยจังไดแล้วแต่เฮาสิมีศรัทธาเนาะไปเดี๋ยวสิพาเขาไปคุยกันครับพระอาจารย์
ค่ะ
ศูนย์หนึ่งสองกันเนาะพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองตามมาครับตามมา
ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับผม
เวลาอาจารย์เพิ่นก็ อยู่กุฏิหลังนี่แหละครับ
ครับ
แพนไปเบิ่งกุฏิให้เพิ่นเบิ่งเนี่ย นี่แหละครับกุฏิก็ได้ ผมก็ว่ามันคือเถียงหน้ากับปานนั่นเฮ้ยคือกระตอบกับปานนั่นมามามาเบิ่ง เนี่ย อาจารย์คือบ่คุ้มผ่าบ่คุ้มบ่อาจารย์เอาขี้รถบ่ เอาบ่คุ้มก็เอารถอาจารย์มาติดตังเฮาไทยว่าบิวจังเลย มาเดี๋ยวถ้าอาจารย์คุ้มผ่าอีกเบิดครับครับครับ วันนี้เลขอาจารย์ได้ไปกับอันนี้เฮาก็ยังบ่ท่านรู้แน่ชัดนะครับเพราะว่าเมื่อนี้จุดประสงค์เฮาคือมาซอยเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างอยากให้เพิ่นมีห้องน้ำอ่าคันได้ปลดทุกคนเฮาก็คือเฮาปวดนี่ล่ะทุกทุกคนนี่ล่ะเวลาปวดนี่คันบ่มีหม่องไปหม่องเข่าหม่องปลดทุกนี่โอ้มันทรมานอีหลีฉะนั้นแล้วพระสงฆ์องค์พระเจ้าเพิ่นก็คือกัน อืม มีห้องน้ำห้องเดียวพระอยู่เจ็ดรูปนี่ก็โอ้ยจักสิว่าจังไดคือสภาพบ่รถไปเมื่อนี้เฮาก็สิมาร่วมบุญร่วมกุศลกันโดยก็มีผู้โอนจตุปัจจัยมาผู้ละนิดผู้ละน้อยอยู่ผู้ละอิฐผู้ละก้อนสองก้อนเนื่องจากว่าเอ่อเพิ่นไปหาอยู่ร้านเพิ่นไปขอความ ช่วยเหลือนะว่าโอ้ยอยากได้ห้องน้ำเด้ว่าซั่นผมก็เลยให้คำตอนสัญญาว่าเลขถือกงวดนี้เนี่ย
ครับ
ได้โลดห้องน้ำเจียวจักห้องว่าซั่นอันนี้คุยดิหมายถึงคุยก่อนวันต่อแต่ว่าผู้ที่ซอยสร้างนี่จักที่ซอยสร้างได้เท่าไหร่ซึ่งแอดก็สิ
ครับ
ค่ะ
เฮ็ดตามกำลังเท่าที่เฮ็ดได้
ครับ
ค่ะ
เอออันนี้ก็เชิญชวนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ
ครับ
ที่มีจิตศรัทธาเอ่อครั้งหนึ่งในชีวิตเฮาอยากมาเฮ็ดมาสร้างในส่วนของห้องน้ำห้องใน อ่าอยากมาเฮ็ดห้องน้ำห้องในซอยวัดซอยว่าให้เพิ่นได้มีหม่องปลดทุกข์บ่ว่าแต่ปลดแต่พระละญาติโยมเขาว่าวัดนี่ก็สิได้ปลดคือกันเนาะไสล่ะอาจารย์อายุไสโอ้เอามาบัดนี้มามาทีมงานเฮาก็ได้
ค่ะ
อืมเอา ตั้งกล้องก่อนเด้อพ่อพี่น้องเด้อขออนุญาตตั้งกล้องจักเบิดก่อนเดี๋ยวสิให้อาจารย์พาย่างไปเบิ่งห้องน้ำห้องใน อืมว่าเปลี่ยนจังไดความเป็นอยู่เพิ่นเปลี่ยนจังไดเพิ่นมีกุฏิเพิ่นว่าบ่มีกุฏิอยู่กันนี่ครับหัวก็เฮ็ดบ่อาจารย์กุฏินี่
โอ้เฮ็ดเรื่องสองมือเนี่ย
โอ้ตัดไม้ตัดไหลน้ำมันเนี่ยที่เฮ็ดพ่อ
เออ ตัดไม้กลมไม่หยังพอได้
เอาตังค่าบ่หัวบ่ใบจากคือโกนโซซีเวอยู่ๆจังได
นี่พยางก็มาได้ขอมาพยาง
โอ้ขอพยางมาโปกไว้
เออปลูกไว้
ให้หลังคาบ่หัว
หลังคาหญ้าแฝกเนาะ
ครับผมเอาก่อนอื่นนมัสการอาจารย์ก่อนสันเนาะ
งาน ใบจากนะ
ฮะนมัสการครับอาจารย์
นมัสการครับ
นมัสการค่
ครับ
โอ้ยเจริญพรโยม
ะ
ให้เรียกจังไหนมาให้ถือคักแน่แต่ให้โตเน้นพร้อมถือทั้งบนทั้งล่าง
เจริญพรดีดีดี โอ้ยมันมันมันมากสั่นนะ
เป็นเลขนั่นเนาะเป็นเป็นเลขคำนวณ
เลขสูตรเลขคำนวณ
สิบห้างวดบ่พลาด
ที่ผ่านงวดบ่ผ่าน
ครับผมจำได้ว่าอาจารย์ไปหาผมอยู่บ้านอาจารย์ว่าอยากได้ห้องน้ำ
อยากได้ห้องน้ำ
เออ แล้วผมก็เลยบอกว่า
มันคือมันคือ คือมันลำบากห้องน้ำนะ
โอ้ลำบากนะเอาเอาอาจารย์เว่ากันสัน
ลำบากลำบากอีหลีคือว่า เพื่อนเมื่อพระห้าองค์เณรสององค์เป็นห้าเป็นเจ็ด
เป็นเจ็ด
อืม ห้องน้ำ มันยาวยาวสามห้องแต่ว่าใส่ได้อยู่ห้องเดียว
ครับ
มีห้องอาบน้ำห้องหนึงแล้วก็ห้องถ่ายห้องหนึงเท่านั้น
โอ้มีห้องปลดทุกข์อันนึง
เออ
มีห้องอาบน้ำพระอันนึงเท่านั้น
ต้องเออต้องไปนั่งเลี้ยงคิวถ่า
โอ้ต้องไปนั่งเลี้ยงคิ้วถ่าเอายังมาเศร้าเฮ็ดยังไงไปบิณฑบาตท่านอาจารย์
ทำยังไง ท่านมันยังมาสอบบางมือก่อน
ตื่นตั้งแต่ตีสอง
เออเตือนตีเตือนตีสี่ตีสาม
โอ้ตีสี่ตีสามลุกขึ้นมา
เออทั้งวันแล้วก็ลูกอาบน้ำยังก็เตรียมบัตร
ครับ
ย่างเขาในบ้าน
อืม เออเอา ก็ยังสั่นกับฟังเอาเด้อครับพ่อพี่น้องครับนี่ละ
แต่ว่า ว่าเพิ่นส่วนกุฏิกุฏหยังกะ มันเว้าบ่ได้ดอกมันบ่มีเงินนะ
ครับผม
มันมีเงินมีปัจจัยก็สิพอเฮ็ดได้ เนี่ยพูดละไมละเมื่อละนิดละน้อยไปแม่นบ่ล่ะ
อ๋อ ครับ
อันนี้อาศัยว่าอ่ามื้อใดฝนตกแห้งมันสิหัวมันสิหยังกะ เตรียมตัวเอา <laughs> หาหม้องหลบ
โหขันช่วงฟ้าครึมๆมาเนี่ยนี่ต้องหามุมนั่งอยู่มุมหม่องใดมันบ่หัว
เออ เออต้องหาหม้องนั่ง หาหม้องนั่งก่อน
เออเออ <laughs> เออเอา
คือรู้ว่าพยางพยางผ้าใบมาสิสิมาคุ้มนะ
ครับ
คุ้มหลังคา
อืม
บางมือก็หัวบางมือก็
จังว่าผมว่าอยู่โกนจุกปงยิงเปงอยู่อยู่อยู่จังได๋สันนี่อาจารย์
ก็ลำบากพอสมควรอยู่ดอกลำบากอยู่ถือว่าลำบากอยู่ดอก
อืม ครับผม
แต่ว่าก็มาเห็นสภาพเพิ่นอยู่เพิ่นกินเพิ่นสันเพิ่นปฏิบัติ ทำแล้วก็ถือว่า ก็ หนักใจนำเพิ่นอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็สิอยู่ได้คือเก่าล่ะเพิ่นมาอยู่มาสองปีแล้วสองสามปีแล้วก็คิดว่าเพิ่นสิอยู่ได้
อืม อืม
ในเมื่ออยู่ได้ก็เฮาก็ต้อง สั่งขึ้นมาเนาะอันบ่ล่ะ
ต้องเฮ็ดต้องค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปนี่ล่ะ
แนวใดมันขาดเกินหรือว่ามันขาดตกบกพร่องเฮาก็พิจารณากันไปหรือว่าญาติโยม หรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านหลายคนนะผู้เพิ่นมีโชคมีลาภหรือว่าบ่มีโชคมีลาภเพิ่นอยากกินอยากทาน
อืม
หลายท่านหลายคนเพิ่นก็สิโทรมาติดตาม โทรมาบริจาคหรือมาโทรมาสั่งหรือว่าสิเป็นเจ้าภาพเองก็แล้วแต่เพิ่นแล้วแต่ศรัทธาเพิ่นเนาะ
โอ้แล้วแต่ศรัทธาอาจารย์
เฮาบ่ซื้อบ่ขอ ขอเพิ่นซื่อๆเฮาบ่ขอเอา
ครับผมแต่ที่แน่ๆ
แล้วแต่เพิ่นปัจจัยเพิ่นสิให้บ่ให้ก็แล้วแต่นะ
ที่แน่ๆเดี๋ยวนี้มีอยู่สองพันกว่าบาทอยู่แต่ว่าก็ที่เอาจังที่ก็ที่ได้ซื้อท่อ ซื้อท่อซะก่อน
ซื้อท่อ
บัดนี้มาซื้อท่อแล้วผมก็ที่
ซื้อหัวส้วมไปตัว
เหลือมาซื้อหัวส้วมครับซื้อปูนซื้ออิฐได้จักก้อนก็เอาเนาะอาจารย์เนาะ
ได้เท่าใดก็เอา
ค่อยเฮ็ดไปจักเจ็ดปีสิบ่แล้วอยู่บ่ห้องน้ำห้องเดียวนึง
โอ้ย สิบ่แล้วอยู่บ่
เออ เออ
ค่อยเฮ็ดค่อยทำ
ครับ
อ่าค่อยค่อยค่อยเฮ็ดค่อยเล็กน้อยไปก็แล้วล่ะวะ
ครับ
แต่กุฏิเพิ่นหลังนี้เพิ่นก็เฮ็ดมาตั้งก่อนผมบ่มาอยู่หรอกว่า
ครับ
เพิ่นก็พักไว้สามเที่ยวแล้วนี่
พักไว้สามเที่ยวแล้ว
สามเที่ยวสี่เที่ยวแล้ว
ให้ว่าเป็นปีเป็นหลายปีแล้วตัวสันปฏิวัติ
เออเฮ็ดมาแล้วเบิ่งเสามันเปลี่ยนสีแล้วไหม
โอ้ เอาก็ค่อยเฮ็ด
มันนานแล้วหลายติ
นั่นแล้วเพราะว่าปัจจัยบ่มี
อืม
ค่ะ
ครับ
จังพญานาคพญานาคเพิ่นก็จนเปลี่ยนสีแล้วคือกันล่ะ
จนแตก
จนแตก
บ่แม่นว่าเปลี่ยนเปลี่ยนสีเหล้าเบิดแล้วที่เฮ็ดไว้เกตก็บ่มีพญานาคมีแต่หัว
เออมันแห้งมันแตกแล้ว
เฮ้อพญานาคนี่สิแม่นสายใดเนาะเป็นเพิ่นจังไดเนาะนี่เนาะฮะ
สายบุกเบิกสายบุกเบิก
สายบุก
สาย
สายบุกเบิก
สายบุกเบิกบ่มีเกตมันบ่ค่ะ
บ่มีเกียรติเออ
บุกเบิกบ่มีเกียรติ แต่ว่าเออ ก็ส่วนตัวเลขเนาะจังงวด จังจังอาตมาก็ได้มาปล่อยมาสามสี่งวดแล้วเนาะสามงวดเนาะที่เข้ามาเนี่ย
ตั้งตั้งแต่ตั้งแต่เขาติดมานี่ตั้งแต่ผมติดตามมานี่สามงวด
เออ
สามถึงสี่
หกเก้าห้าเก้าหกปุ่นละมา
อ่าเข้ามาตลอด
เข้ามาตลอด
อ่าเข้าบนล่างสองงวดติดมานี่
แต่งวดที่ เอองวดที่แล้วก็เข้าบนล่างงวดก่อนก็เข้าบนล่าง
ครับ
งวดฟ้าผุ่นเข้าสามตัวเข้าบนล่างอีก
ครับ ครับผมเขาทั้งสามตัวงวดที่แรกอีดี
วิ่งก็เข้าเออวิ่งก็เข้า
ครับ
เพราะฉะนั้นก็งวดนี้ก็มาแล้วล่ะ
มาแล้ว
เออว่าสิบ่แล้วว่าหันก็ว่าสิแล้วก็เลยแล้ว มาเบิ่งแล้วมันบ่หลายตัวตัวแล้วว่า
บ่
ก็เลยเอาสุดตัดแล้ว
เอาตัดแล้วสังกันบ่อาจารย์
สุดนี้พิกัดมาแล้วอย่างเรียบร้อย
โอ้อยากได้ชุดเต็มนี้ชุด
พอปุ๊บฟาดปุ๊บรวดนะกันพอตัวแรกคือฟาดได้เลย
บ่
ไม่ต้องไปรอ
เจอที่ไหนฟาดเลยแตกเนี่ยตัวนี้แน่น
อ่านั่นละเอาแบบนั้นเลย
โอ้สาธุสาธุค่ะ
คือว่า จักน้อยนี่พุ่นก็ดังมากพุ่นนี่ก็ดังมากโอ้ยเรียกข่อยซื้อบ่ได้เว้ย
อืม
เรียกอันเมียซื้อไปเวลาสิว่า
ครับผม
คันพ่อมื้อนี้คือฟาดรถเจอเออเจอได้แตกแน่ก็จะว่า
บ่
แตก
เจอที่ไหนฟาดเลยแตกเนี่ย
คันพ่อคือไปไปจัดไปจัดการรถนะ
อืม
อันผู้ผู้ผู้ใดแต่ว่า
อืม
คือมั่นใจแล้วเลขนะ
โอ้มั่นใจแล้ว
ตัวเลขที่กันกองมันนี่คือมั่นใจคักแล้ว
ครับผม
สองงวดติดสามงวดติดคือมั่นใจงวดมันก็มั่นใจเด้อบ่ต้องเอา เต็มมาลงกันเลยดอกเห็นบ่เขาปล่อยตัว
ครับ
ทุบทุบตามมาแล้ว
ครับ
สามคู่สี่คู่
แตกว่ามันก็เป็นตะเงิดอยู่นี่เนาะเป็นตะเงิดอยู่นี่สิบห้างวดไหม
มันก็แตกทั้งบนทั้งล่าง แตกตัวใดบัดนี่แตกตัววงกลมตัวมันออกความมัน
ครับ
สามห้า
งวดนี้แห้งจัง
กับห้าศูนย์วงกลมพร้อมทั้งสองอันเลย
ครับ เอาบัดนี้
เพราะฉะนั้นก็ ก็เบิ่งเอาเนาะพิจารณากันไป
ครับ
แต่ว่าทางพระอาจารย์ก็ให้ไปจังซั่นล่ะเพราะอะไรพี่พี่น้องเพิ่นบ่เพิ่นบ่ถูกหรือว่าเพิ่น
ครับ
อ่าเงินน้อยคันให้หลายก็ก็สิเปลียงเงินแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ให้ตัวเน้นๆไปโลด
ครับ
อ่ากั้นใจใส่ลงดูแม่ว่าซั่น เพื่อมันถูก
เอาปานนั่นบ่อาจารย์
อ่ากั้นใจใส่โลดนะ
ไม่ ไม่
<laughs> ให้กั้นใจใส่เอานะ
แม่นบ่ล่ะอาจารย์เอาของฉันรถบ่
เนี่ย
อืม
สำหรับผู้งบหน่อยเงินหน่อยก็ซื้อได้เนาะเนาะ
อ่าผู้งบหน่อยเงินหน่อยนะ
ค่ะ
สิบ่ได้มาส่วนเนียนอยู่นี่บ่ไปยู่รถบัดนี้
เฮ้ยเงินเติมน้ำมัน
เออบ่มีเงินเติมมันปลอมใส่คักหลาย เอาเอาเอาจังซี่ล่ะอาจารย์เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งห้องน้ำห้องในเบิ่งแหน่
เออไปเบิ่งห้องน้ำไปเบิ่งหม่องหม่องพักหม่องเซาก็เห็นแล้วเนาะกระตุกกระตอบ
เออ เออหม่องพักหม่องเซาเดี๋ยวก็สิแพนให้ เอฟ ซี แต่ตูบตะปูก็ส่งใหญ่กว่านี้อยู่เนาะจังสิว่างนี่
กดอันนี้เขากดตัวนี้กด
ครับ
กด
กดหลวงพ่อจำไปจำมัน
เอาก็บ่เป็นหยังดอกถ้าเทียมีวาสนาปู่สิได้เฮ็ดได้สร้างกับวัดว่าอารามนี่
ต้องถุง ก็หลายก็หลายหม่องหลายบ่อนเนาะตามเฮ็ดมาว่าจัง
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นเอิ้นแอดมินเพิ่นก็ได้
ค่ะ
เพิ่นไปหลายหม่องหลายบ่อนก็
ครับผม เพิ่นก็บ่ถือเลขนี่ล่ะ
เพิ่นก็บ่ถือเลขก็ได้
เออแต่ว่าเพิ่นอยากสร้างเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้าง
เออ อืมบักลาเมียบ่ถือดอกแต่ว่าสร้างสิท่านเพิ่นนะ เพิ่นก็ว่าอยู่เด้
บ้า ว่าเพื่อนน้ำใจคนคักอยู่ดิเนาะน้ำใจคนน่ะว่า
ยอมรับเออยอมรับน้ำใจอยู่ดอกยอมรับเขาเจ้าอยู่
คักอยู่ดิ
ผู้มาเฮ็ดบักสั่งมันบ่มีก็พอจะพอได้อยากได้กินมันก็ซอยอยู่ดอกร้อยสองร้อยเด้อห้าร้อยเด้อพันหนึ่งเด้อ
ครับ ครับ
ก็แล้วแต่เพิ่นล่ะแต่ว่าก็ดีใจนำเพิ่นอยู่ดอกยกมือนำ
ครับ
แต่ว่าจิตใจเพิ่นประเสริฐอีหลี
ครับ
เห็นหม่องเฮ็ดหม่องสร้างเพิ่นมีบ่ได้ก็เพิ่นก็อยากซอยได้คั่นก็เห็นหม่องจังซั่นแหละเพิ่นลำบาก
ครับ
เรื่องความลำบากของพระของสงฆ์เรื่องของผู้ใดก็แล้วแต่ล่ะคันลำบากแล้วนี่คันเราเห็นในจุดนั้นน่ะ มันเป็นการลิตนหรือว่าเป็นการสงสารอยากกินอยากสร้างอยากท่านไปซั่นเด้
อืม
ผู้เพิ่นมักนะ
ครับผม
ทั้งที่เจ้าข่อยก็หาไปคือกันละ สู้ไปเสียเสียมีโซ่มีหมานกันเนาะ
ครับ ครับ
เออ
คันเลขอาจารย์ถืออยู่จังซี่นี่สิมีโชคเรื่อยๆอยู่ดอก งวด ที่ผ่านมาบางหนึงนี่สองร้อยใบครับ
สองร้อยใบ
ศูนย์หาเต็มๆเลย ไปคืนเงินเขาบอกว่ารางวัลที่หกไม่จ่าย เอาศูนย์หาครั้งนี้นี่มูเจ้าเบิ่งเปลี่ยนจังไหนว่าสนอกรางวัลที่หกว่าสั่นเขาว่า สองร้อยใบ ผมตีลังกาวันกำลังภายใน
ดีใจว่าจ้ะ
อืม มาได้แท้แม่นรางวัลที่หกเขาใจจะทั้งลางเจ้าเป็นบ้าผมมาขึ้นเลขทั้งเทิงนี่ว่าสั่นศูนย์หาว่าสั่น
แต่ว่า แต่ว่าเลขงวดหันมั่นใจอยู่เด้
ครับ
ศูนย์หาคักๆ
อ่าเพื่อนเอาพยางมาจะใส่มาแอมไว้นี่
เริ่มกันร่ม
อ่าแต่แต่ว่า
ฝน
อ่าเพิ่นหัวก็เฮ็ดแล้วเนาะก็เอาอาศัยเอาไทบ้านให้มานั่นล่ะอันนี้ก็ได้เพิ่นบริจาคมาตั้งแต่มันเก่าหลายแล้วอ่าใบจากทั้งเทิงมันก็ผุกับพังเนาะมันก็เป็นหู้โกนโซเซเวอยู่ทั้งเทิงเพิ่นก็เลยเอาพยางไปครอบไว้บัดนี้สิพาไปเบิ่งห้องน้ำบัดนี้สาเหตุเป็นหยังเพิ่นคืออยากได้ห้องน้ำเอาไปเบิ่งว่ามันบ่พอเพียงในลักษณะใดครับ เอฟ ซี ครับตามมาครับ ที่จริงแล้ว
นี่เนาะค่ะก็เป็นห้องน้ำเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ
ว่ามีห้องเยี่ยมเป็นจังไดเด ที่ใส่ได้มีห้องเดียวเท่านี้บ่จัน
เออนี่เลยของพระ
โอ้ไอ้สองห้องนี่คือห้องอาบน้ำ
เอออาบน้ำของนี้
โอ้
ของใส่ของนี้
ครับผม ห้องห้องนี้ใส่ได้นะครับ แต่ว่าสองห้องนี้ก็คือเป็นห้องอาบน้ำนะครับห้องห้องอ่าไว้ถ้า ปลดทุกข์ก็คือห้องนี้เท่านั้นครับพี่น้อง เนาะ เออแล้วก็ สองห้องนี้คือห้องอาบน้ำนี่คือส่วนห้องห้องน้ำทั้งวัดนี่นะครับ นี่เอา แต่ว่าคลิปนี้ขออนุญาตถ่ายนอกเหนือออกจากเลขจักหน่อยเด้อพ่อพี่น้องเด้อ เออเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกุฏิบัน ว่าเพิ่นตั้งอยู่ลักษณะนี้ต่อขันมันเที่ยงเลยมันบ่ดีเพิ่นว่า
ลงแห้งเด้
นี่ครับกุฏิครับ
ไม่ได้ลงแห้งลงลง
ผมก็สงสัยอยู่เอ๊ะวัดนี้เป็นหยังคือเฮ็ดกุฏิเอียงๆที่ อาจารย์เพิ่นบอกว่าคันอยู่เที่ยงไรบ่ดีต้องมีความเอียงมั่งจักหน่อยว่าซั่น นี่ครับ
อ๋อเลยว่ามันไม่เที่ยงบ่
เออ
แม่น
เป็นของบนนี้นะ
เพิ่น ลักษณะกุฏิที่เป็นจังซี่บอกว่าเพิ่นบอกว่าสังขารมันไม่เที่ยงทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดเป็นมนุษย์มาเนี่ยไม่เที่ยงแม้กระทั่งกุฏิยังไม่เที่ยงเลยผู้น่ะเห็นบ่ เออ นี่ครับ เพราะฉะนั้นเพิ่นก็เลยสร้างเป็นแบบนี้เฮ้ยจังได๋ก็บ่จักแต่ผมเข้าใจว่าปวกกินทั้งลางเฮ้ยจังไดก็บ่จักคือกัน อ่านี่ก็คือในส่วนกุฏิเด้อพ่อพี่น้องเด้อ เนี่ย เพิ่นเอิ้นทางบ้านเฮาเอิ้นกุฏิเฮ้ยสิเอิ้นจังไดก็บ่จักแต่ว่าแอดเดี๋ยวเห็นแล้วมันบ่คือกุฏิเนาะอันนี้ก็ ฝากฮอด อ่าผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับอ่า อยู่ไกลอยู่ไกลเฮ้ยจังไดก็แล้วแต่นี่เข้ามาทั้งวัดว่าอารามทั้งนี้เฮ้ยสิบ่ผ่านไปผ่านมาเฮ้ยอยากมาเฮ็ดมาสร้างซอยทั้งวัดว่าอารามเพิ่นกะตรงนี้ก็เรียนเชิญนะครับเดี๋ยวผมสิพิมพ์เบอร์พระอาจารย์พิมพ์ไว้ให้ทั้งล่างพ่อแม่พี่น้องก็โทรติดต่อโทรคุยสอบถามกับอาจารย์โลดหรือว่าจะติดต่อมาอ่าทั้งแอดมินแต่ละช่องนะครับอืมอันนี้ โอ้อยากเฮ็ดอยากสั่งที่ส่วนนั้นส่วนนี้ซอยอาจารย์เด้ซอยพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองเด้ออันนี้ก็ติดต่อมาได้ครับพ่อพี่น้องอ่ะ อันนี้ก็เอาซ้ำนี้ละครับเดี๋ยวสิไปสรุปตัวเลขสู่ฟังหลังจากที่เพิ่นให้มาแล้วก็ได้ว่ามีตัวใดแน่จังไดเดี๋ยวสิอธิบายสู่ฟังท้ายคลิปนี้ครับพ่อพี่น้องครับ